สถานการณ์ของทั้งสองทีมนี้ต่างกันนะครับนครปฐมตอนนี้อยู่อันดับสามนะครับเล่นไปสิบห้า
เอาละครับเริ่มเกมการแข่งขันแล้วครับตอนนี้ อุทัยธานีครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนมาทางขวา ลูกนี้ธรรมรัตน์เปิดติด
ตั้งใหม่เลยครับผม ลูกนี้เล่นยากไปครับโอ้โหเกือบโดนแล้วครับแม่ โอ้ บัญชายิ้มน้อยปางบอลขึ้นมาทางนี้ดีโอโก้ถึงแล้วครับผม ขอบขอบอลอยู่หลบห้าเมตรเข้ามาแต่ลูกนี้ลึกเกินไปครับ กับบอลพลาดไปครับสำหรับเลสลี่ธรรมรัตน์วางบอลออกมาทางซ้ายอีกครั้งที่เดโก้ เดียโก้กระชากบอลมาเจอกับเรืองชัยเปิดเข้ามาลูกนี้อืมบอลลึกเข้าถึงนพพลละครพลครับชิงลูกนี้โอ้โห จับยาวครับจิรพันธ์แล้วก็สุชนช่วยเตะสกัดปาร์คไปอีกทีนึง โดนกระแทกจาก เลสลี่โดนลูกนี้ฟาริสเตะอัดแต่ว่าบอลชัดชัยโอ้โดนเกี่ยวได้ครับเป็นนันทวัฒน์แล้วก็ เป็นเฟเรล่าดอสซานโตสยิง ติดบล็อกครับผมครับอุทัยสุชนเปิดเข้ามาเดียโก้พิงไว้ได้ลูกนี้แล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์เลยครับผมโอ้โห สุภวิทย์ชูศักดิ์สกุลวิบูลย์ครับลูกนี้แม่ต้องบอกว่ายิงแบบไม่ต้องจับครับ บอลพุ่งเลียดเสียบเสาแรกครับผมหมดสิทธิ์ที่นพพลละครพลจะรับไว้ได้ครับ ตัดวางบอลขึ้นมาลูกนี้อ้าวหลุดขึ้นมาครับทางอนุกรแต่ว่าโอ้ ปาร์คเนี่ยมาช่วยเคลียร์ไว้ได้แล้วก็เป็นลูกฟาวของสุปกรณ์ อืมเดียโก้โดนทำฟาวหรือเปล่า ลูกนี้อ่าผู้ตัดสินให้ทางเจ้าบ้านได้ฟาวครับหาทีเท่านั้นนะ เปิดไปลูกนี้เลสลี่พยายามมงกลับหลังแต่ว่าช่วยไป อืมเข้ามาลูกนี้ ยิงเข้ามาปัจจัยยิบย้อยโอ้โห ก้อนเหมแดงที่เซลมา อืมมงลูกนี้ เฟเรล่าดอสซานโตสแต่งบอลเข้าขวาดูสเต็ปครับเคยเล่นฟุตซอลมาก่อนดึงครึ่ง พยายามจะเรียกแฮนด์บอลแต่ว่าเป็นจุด โทษหรือเปล่าครับเป็นฟรีคิกครับผม ครับ ดูแท็กติกนครปฐมครับที่เสาแรกครับมีทั้ง อ่าเลสลี่ครับอยู่งั้นนะครับผม เดินเข้ามาครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วก็เป็นอนุกรปั่นลูกนี้อุ้งข้ามคานไป เอกภพเล่นครับลูกนี้ เอาเล่นสั้นครับลูกนี้สูตรครับธรรมรัตน์เปิดนี่เข้าไปเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห สิบนาทีเท่านั้นครับอุทัยธานีหนีไปเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหเรียกเสียงเฮครับเป็นลูกแรกในฤดูกาลนี้ครับของทางธรรมรัตน์แว่นมณีครับผม
โอ้โหยิงได้ลูกนี้เจ้าตัวถึงกับคลานลงไปกับพื้นเลยครับโอ้โหต้องบอกเป็นความยอดเยี่ยม
โดนแซะออกมาฟาริสมาโซ ปาร์คเตะลูกนี้ก็ ยังได้อยู่ครับสำหรับทางอุทัย ปิ้นเตะฟาริสโดนแซะนิดหน่อยแต่ยังได้เปิดขึ้นมาลูกนี้อ้าวปัดพลาดไปแล้วครับปิ้น ปิ้นได้บอลกระชาก ไปที่สุภวิทย์โอ้โหลูกนี้พยายามได้รู้ช่องครับ เดียโก้ไม่รู้ทาง จิรพันธ์ผาสุขขันธ์จิรพันธ์เปิดเข้าไปตรงเสาสองโมงลูกนี้ออกหลังสายดวนเดี่ยวมาแล้วครับปัดพยายามตามปิ้นกระชากบอลมาแล้วมีดีเอโก้ทางซ้ายยิงลูกนี้ครับพลครคำปัดไปได้แล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โห ไม่ได้ครับเป็นธรรมรัตน์เติมขึ้นมา เป็นเอาแล้วครับผมออกมาที่ชัดชัยชัดชัยมาชากบอลมามีฮาเมดมาดีเลยไว้อ้าวลูกนี้โดนให้กับมาลูกนี้อนุกรยิงแต่จิรพันธ์พยายามเข้าไปยิงแต่ว่า
อยู่แล้วครับ นี่ครับหลุดเข้าไปครับ จิ้มบอลผ่านมือบัญชาเข้าไปเลยครับ
เหมือนยืนเหมือนครับสำหรับทางอุทัยธานีฮะ